บั้งไฟ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟสองกือของเทศบาลตำบลโนนสูงเปลือยประจำปี 2555 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับเป็นขวัญและกำลังใจกับท่านนายก ชมตะไลหมื่นที่ฐานจุดแล้วค่อยชมหางเครื่องนะครับการเปิดอย่างเป็นทางการเริ่มแล้ว นะครับนี่คือตะไลหมื่นเป็นหางเครื่องของบั้งไฟเกอ ที่กำลังหมุนขึ้นสู่ท้องฟ้า นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นหางเครื่องครับ เป็นผู้เป็นตะไลตามไปนี่คือตะไลหมื่น หาชมยากนะครับ แถวอีสานบน นะครับขึ้นไปได้ดีเหมือนกัน สุดยอดเลยครับ บั้งตะไลหมื่นมีบางคนยังอยากจะเล่น ส่วนบั้งไฟเกลือครับหน้าฐานตอนนี้ส่งซิกแนนมาแล้วเปิด150ครับ150เอาละครับหางเครื่องเริ่มกระเยา นี่คือความอลังการของประเพณีบุญบั้งไฟเกลือสองเกลือครับ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน งานยิ่งใหญ่อลังการของประเพณีบุญบั้งไฟสองเกือ ของเทศบาลตำบลโนนสงเปลือยโดยการนำของท่านนายกอัดปินคำ นำความสุขความสบายใจ ขอฟ้าขอฝนจากพระยาแถนได้ชุ่มฉ่ำทั่วผืนแผ่นดินพี่น้องชาวอำเภอศรีบุญเรือง และจังหวัดหนองบัวลำพู ขอให้มีความสุข ทุกท่วนหน้า ขอให้นำพางานประเพณีปีนี้ เป็นของขวัญเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ที่มาชมการแข่งขันบั้งไฟ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟสองกือ นี่คือความยิ่งใหญ่อลังการของเทศบาลตำบลโนนสงเปลือย ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการแข่งขันยิ่งใหญ่และอลังการนะครับตอนนี้หางเครื่องกำลัง กระหึ่มโดยบั้งไฟเกือกำลังจะทำการปล่อยขึ้นสู่ฐานจุดเรียบร้อย ชมลีลาครับ บั้งไฟเกือ150นั้นคือที่เปิด รักใครชอบใครนั้นได้เสียก็ว่ากันไปครับ นี่คือความยิ่งใหญ่กำลังจะขึ้นแล้ว และสุดยอดครับเสนาบาลการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศรีบุญเรืองเมืองคนดี ประเพณีบุญบั้งไฟ กองข้าวใหญ่ชาวอีสาน เป็นข้าวกล้องของชาวอีสาน ระวังหางนะครับ
พี่น้องระวังด้วยนะครับระวังด้วยครับอยู่ที่ฐานจุดอยู่นิ่งๆนะครับ อยู่นิ่งครับ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งครับระวังเลย
ทั้งหมดลงเขื่อนหมดนะครับไม่มีปัญหานะครับระวังด้วยนะครับ
ลูกไฟหลังฐานในพี่น้องระวังเอา นี่คือความยิ่งใหญ่ของบั้งไฟสองเกลือ